ทุกคน ข้าวมันไก่โดนต้มทุกคนจ้ะถ่ายอีกสัก อี พี หนึ่งเนาะเพราะว่าโอกาสที่จะมาลำปางนี่ไม่รู้จะปีละครั้งหรือสองปีครั้งด้วยซ้ำใช่ไหมหรือบางทีแลรี่แบรี่ที่จะมานานโอกาสแบบแทบจะไม่ค่อยฮะแต่เราต้องมานะเชียงรายเชียงใหม่เชียงลำพูนพวกเนี้ยแต่เชียงรายไปยากนิดนึงรถไฟยังไม่ถึงยังสร้างไม่เสร็จนี่ฮะ วัดศรีชุมลงต้นตาลทุกคน ไก่โดนต้มอยู่ในนี้เลยเห็นไหมฮะ ไปมัวแต่พูดรีบไงทุกคนจากกระเป๋าก็เยอะแล้วก็เดี๋ยวต้องเดินไปรถไฟเก็บบรรยากาศนะทุกคนจ้ะจริงๆมีสองแถวนะ สองแถวแป๊บเดียวตรงเนี้ยไปรถไฟประมาณกิโลสองกิโลทุกคนจ้ะก็พอๆกับไป โรงแรมสิริเนี่ยสองแถวแบบเนี้ยมีทุกคน ไปโรงแรมสิริก็สองกิโลถูกไหมเดินมา แล้วก็ไปอีกจากตรงนี้จากวัดศรีชุมก็ไปอีกประมาณกิโลสองกิโลก็ไม่ไกลหรอกแต่ของเยอะไงทุกคนจ้ะแต่คุ้มค่าเลอค่ากับการมากินของอร่อยอร่อยของเขาอร่อยจริงค่ะทุกคนจ๋าอันนี้ไม่ได้อวยนะ โอเคไหม เออ นี่ค่ะรถสองแถวจะไปเกาะคาจะไปแม่ทะก็ไปเที่ยวถึงกันหมดค่ะแต่แนะนำอยากให้ทุกคนไปน้ำตกแจ้ซ้อนจังเลยอะ อยากไปมากน้ำตกแจ้ซ้อนทุกคนสวยมากแล้วก็มีบ่อน้ำร้อนตรงน้ำตกด้วยนะ เออมีที่ไหนในโลกที่มีทั้งน้ำตกแล้วก็บ่อน้ำร้อนในในที่เที่ยวเดียวกันน่ะ ทุกคนดูสินี่เขาจะมีเสาหลักเมืองเป็นประวัติศาสตร์เนาะเป็นภาพอยู่หน้าโรงเรียน บุญญาวาอุ้ยรถสวยใช่ นี่ งานฤดูหนาว สนามโรงเรียนบุญเขาจะมีแบบนี้ค่ะ นี่คือโรงเรียนบุญญาวาสตรงนี้จะเป็นแยกอะไร ที่เป็นถนนสนามบินเห็นไหมเราเดินมาจากวัดศรีชุมข้าวมันไก่โดนต้มอะฮะมาทางนี้เราก็จะเห็นแยกสนามบินเลี้ยวซ้ายไปก็เป็นศาลหลักเมืองแต่ถ้าขวามือก็ไปแยกสนามบินอีกนิดเดียวถูกไหมก็ไปสนามบินอีกหนึ่งกิโลเขาบอก แต่นี่คือพหลโยธินนะที่เราเดินอยู่เนี่ย อ่า ใครจะไปค่ายสุรศักดิ์เลี้ยวขวาลงข้างสุดซอยสุดถนนพหลโยธินก็เป็นโรงแรมสิริเห็นไหมก็จะวนอยู่เนี่ยฮะ ก็จะเป็นแบบบรรยากาศ เอ้า แล้วตรงไหนอะทุกคน อ๋อ นึกออกแล้วตรงนี้ไงที่เป็นวัดสวยๆ นะครับทุกคนวัดชัยมงคลเห็นไหม ชาไทยแท้ๆแล้วพี่คนใต้ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เหรอคะคนที่ไหนคะคุณพี่
คนลำปางนี่แหละ
คนลำปางเขลางนครนะครับเมืองฐานหินลือชารถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไก่นี่ฮะชาใต้นะฮะยี่สิบห้าบาททุกเมนูราคาจับต้องได้ทุกคนจ้ะ นะฮะ เห็นไหมเดินมาไม่ไกลจากโรงแรมสิริแล้วก็จากวัดศรีชุมก็ไม่ไกลใช่ไหมวัดศรีชุมเยื้องๆก็เป็นข้าวมันไก่โดนต้มไงที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่แหละทุกคนไม่งงใช่ปะเรามาเจอร้านชาใต้ทุกคนหอมมาก
ตรงนี้สีเนี่ยจะมีไฟ
มีพระพิฆเนศเขาบอกคนราศีมีนปีนี้บูชาพระพิฆเนศจะเฮงจะปังมากๆเลย เอ๊ะ วัดพระธาตุลำปางหลวงนี่สำหรับคนเกิดปีวัวนี่เออใครมาไหว้ ที่นี่ลำปางเนาะก็มีวัดเจดีย์สิบสองราศีหนึ่งในนั้นก็คือพระธาตุลำปางหลวงคนเกิดปีฉลู ใครเกิดปีจอก็ไปวัดเกตการามนะที่เชียงใหม่ นี่จ้ะรถสองแถวเขาจะแบบว่า ราคาก็ต่อรองกันไปค่ะทุกคนจ้ะนี่ถนนป่าขามนะ ไปตรงนี้ก็จะเป็น เลี้ยวขวาไปก็สามารถเจอเลยครับเป็นไฮเวย์ลำปางงาวทุกคนจ๋าแล้วก็จะไปสี่แยกป่าขามไปวัด ม่อนปู่ยักษ์ม่อนจำศีลแล้วก็ตรงนั้นสิริโฮเทลตรงอนุสาวรีย์นะฮะหนามเจ้าทิพย์ช้างจ้ะทุกคนก็ไม่ไกลหรอกเดินมา แต่เวลาของเยอะๆไงทุกคนจ้ะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะเราโพสต์ก่อนนะไม่นั้นเดี๋ยวจะเดินไม่ได้ทุกคนจ้ะ อืม ต้องเดินชมเมืองไปนะฮะทุกคนนี่คือโรงพยาบาลลำปางย้ำอีกทีหนึ่งก็คือถนนพหลโยธินเส้นนี้นะอยู่ซ้ายถนนไฮเวย์อยู่ขวาทุกคนจ๋าเห็นไหมเราจำทิศทางได้หมดเลยฉะนั้นดูคลิปช่องของเรานี่ก็จะรู้เลยว่าที่ไหนไปยังไงจะได้เพลินๆมีความสุขทุกคนแล้วก็จะได้รู้ว่าที่เที่ยวที่ไม่ซ้ำใครไปกินที่ไหนไปเจอโรงแรมดีๆไปนอนที่ไหนแล้วสบายบอกต่อร้านไหนแซ่บ นะครับมีคุณภาพนะฮะเราก็ต้องไม่พลาดที่จะนำมาบอกต่อหาร้านไหนที่เราไม่ได้มีโอกาสไปหรือยิ่งยะโสรังเกียจช่องเล็กๆของเราเราก็ไม่ต้องไปถ่ายโปรโมทให้เขาฮะ เขาเล่นตัวแล้วก็มีสิทธิ์ของเขาฮะเราไปโกรธเขาไม่ได้นะฮะเราบอกต่อสิ่งดีๆหน้าที่ของเราเท่านั้นฮะนี่คือรถเนี่ยรถสองแถวน่ารักเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้ะทุกคนจ๋า